หากคุณคิดว่าเคยเห็นหรือผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ก็อย่าได้มั่นใจไปนัก เพราะดาวโลกสีฟ้าดวงนี้ยังมีอะไรแปลกๆ และคาดไม่ถึงอยู่อีกเพียบ สำหรับวันนี้แอดก็มีเรื่องราวที่ทั้งแปลกและน่าทึ่งมาฝาก จัดไปเต็มๆหนึ่งชุดใหญ่ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหลัก แอดอยากจะรบกวนทุกคนช่วยกันกด Subscribe ช่อง WTF เรื่องเด็ดรอบโลกด้วยนะครับ ช่วยกันกดทีเถอะนะ ถือว่าแอดขอแล้วกัน ลำดับที่ เก้า หมู่บ้านฝาแฝด สถานที่สุดพิเศษที่มีจำนวนฝาแฝดมากผิดปกติ และอยู่นอกเหนือความเข้าใจของเหล่านักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด นี่คือโคดินฮี หมู่บ้านทางตอนใต้ของอินเดีย ที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ลึกลับของโลก และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หมู่บ้านแห่งนี้ก็โด่งดังเป็นพลุแตก สาเหตุก็เพราะว่าที่นี่มีฝาแฝดอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน คุณก็จะเจอแต่ฝาแฝดเต็มไปหมด จากรายงานในปี สองพันสิบเจ็ด ก็พบว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีฝาแฝดอย่างน้อย สี่ร้อย คู่จาก สองพัน ครอบครัว แอดขอเสริมข้อมูลเกี่ยวกับอัตราการเกิดของฝาแฝดสักเล็กน้อยนะครับ สำหรับค่าเฉลี่ยของการเกิดฝาแฝดของคนทั้งโลกก็จะอยู่ประมาณ สี่ ครั้งต่อการเกิด หนึ่งพัน ครั้ง แต่สำหรับหมู่บ้านโคดินฮี ค่าเฉลี่ยก็คือ สี่สิบห้า ครั้งต่อการเกิด หนึ่งพัน ครั้ง ซึ่งถือได้ว่ามีอัตราสูงกว่าปกติถึง สิบเอ็ด เท่า กลับมาต่อในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเหล่านักวิจัยก็ได้ลงพื้นที่เพื่อที่จะหาคำตอบของการเกิดฝาแฝดที่มากผิดปกติของหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งก็ทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆมากมายเลย อย่างเช่น นักวิจัยหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าฝาแฝดที่เกิดขึ้นเป็นผลจากพันธุกรรม ในขณะที่บางคนก็บอกว่าอากาศและน้ำในหมู่บ้านอาจจะมีองค์ประกอบพิเศษบางอย่าง จึงทำให้เกิดฝาแฝดมากมายขนาดนี้ แต่ทุกทฤษฎีที่แอดได้บอกไปก็ยังไม่มีการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ สำหรับสาเหตุที่แท้จริงของปรากฏการณ์สุดแปลกของหมู่บ้านโคดินฮี เราคงทำได้เพียงรอรายงานฉบับใหม่ๆต่อไป ลำดับที่ แปด เมนูอาหารจากโลกดึกดำบรรพ์ เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นที่แอดจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ก็เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อสื่อชื่อดังจากไต้หวันได้รายงานว่ามีเมนูอาหารสุดพิเศษที่เหมือนเป็นการท้าทายเหล่านักชิมทั่วโลก นี่คือราเมนไฮโซพอดยักษ์ ราเมนที่จะเสิร์ฟพร้อมกับสัตว์ทะเลน้ำลึกจากยุคดึกดำบรรพ์ที่วางมาบนชามแบบเต็มๆตัวอย่างที่เห็นเลยแอดขออธิบายเกี่ยวกับไอโซพอดยักษ์สักเล็กน้อยนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้จักเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ ไอโซพอดยักษ์เป็นสัตว์ทะเลที่อยู่ในจำพวกเดียวกับกุ้ง กั้ง ปู และอาศัยอยู่บนโลกมานานกว่า สามร้อย ล้านปีแล้วด้วย พวกมันมักอาศัยอยู่ในระดับความลึกตั้งแต่ เจ็ดร้อย เมตร ไปจนถึง สองพันห้าร้อย เมตร พวกมันมีขนาดตัวเฉลี่ยประมาณ สิบเก้าถึงสามสิบหก เซนติเมตร และมีน้ำหนักราวๆ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม กลับมาต่อสำหรับเมนูไอโซพอดยักษ์ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้วิธีการนึ่งเป็นหลัก ส่วนรสชาติ คนที่เคยกินก็บอกว่าเนื้อของพวกมันมีรสชาติเฉพาะตัว ไม่ได้เหมือนเนื้อกุ้งหรือเนื้อปูอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ ส่วนบางคนเนี่ยก็บอกว่ารสชาติของมันเนี่ยก็คล้ายกุ้ง ล็อบสเตอร์ แต่ไม่ว่ารสชาติจะเป็นยังไง สิ่งที่จริงแท้แน่นอนก็คือราคาที่ไม่ธรรมดา เพราะแต่ละชามก็จะมีราคาสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเลยทีเดียว ลำดับที่เจ็ด ไอเทม ผ่านตลอด เสื้อกั๊กสะท้อนแสงถือเป็นเครื่องแบบที่ถูกนำมาใช้สำหรับเจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานในสถานการณ์ต่างๆหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นงานอันตราย งานซ่อมบำรุง งานรักษาความปลอดภัย หรืองานอื่นๆอีกเพียบเลย ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงเคารพเชื่อฟังและยินยอมให้ผู้ที่สวมเครื่องแบบเหล่านั้นปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างสะดวกสบาย และเพื่อเป็นการพิสูจน์ความน่าเชื่อถือของเสื้อกั๊กสะท้อนแสง เดวิดและชอนจึงได้เริ่มภารกิจสุดแสบด้วยการสวมเสื้อกั๊กสะท้อนแสง จากนั้นก็ออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อที่จะดูว่าผู้คนจะเกรงใจเสื้อตัวนี้จริงหรือไม่ ซึ่งภารกิจของทั้งคู่ก็โด่งดังมากๆในปี สองพันสิบหก นะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกันเลย เดวิดและชอนเริ่มต้นจากโรงภาพยนตร์ท้องถิ่นที่สามารถเดินเข้าไปได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าตั๋วดูฟรีแบบเนียนๆไปเลย จากนั้นก็มาต่อที่สวนสัตว์ ซึ่งทุกคนต่างก็คิดว่าเดวิดและชอนเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในนั้น ในตอนนี้ทั้งคู่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทุกอย่างจะสะดวกสบายและง่ายดายขนาดนี้ ต่อมาเดวิดและชอนก็เพิ่มความท้าทายไปอีกขั้น โดยเป้าหมายต่อไปก็คือคอนเสิร์ตของวงโคเพในภารกิจนี้พวกเขาก็ได้เปลี่ยนเสื้อกั๊กสะท้อนแสงเป็นสีส้มเพื่อให้เหมือนกับเจ้าหน้าที่ภายในงาน และผลการทดลองในครั้งนี้ก็คือทั้งคู่เดินเข้าไปในงานได้แบบชิวๆ พวกเขาสามารถเดินเข้าไปในงานก่อนที่จะถึงเวลาเริ่มก็ได้ หรือจะเดินไปยืนหน้าแผงกั้นในช่วงแสดงคอนเสิร์ตก็ทำได้เช่นกัน ไม่มีการ์ดคนไหนเอะใจหรือสงสัยในตัวพวกเขาเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเสื้อกั๊กสะท้อนแสงตัวเดียวจะทำให้เดวิดและชอนได้รับความน่าเชื่อถือจากทุกคนในทุกสถานการณ์ สุดท้ายการทดลองสุดแสบของเดวิดและชอนก็ชวนให้ทุกคนตั้งคำถามเกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานที่ต่างๆขึ้นมา เพราะถ้าหากเดวิดและชอนเป็นคนร้ายและพกอาวุธเข้ามา เรื่องน่าเศร้าจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ลำดับที่หก ความแตกต่างของน้ำตา แอร์เชื่อว่าทุกคนก็คงเคยร้องไห้กันมาบ้าง ซึ่งการร้องไห้ก็มีหลากหลายอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้ด้วยความดีใจ เสียใจ ผิดหวัง นั่นทำให้โรสลินฟิชเชอร์เกิดความสงสัยว่าน้ำตาแห่งความสุขจะเหมือนกับน้ำตาแห่งความเศร้าหรือไม่ เมื่อสงสัยขนาดนี้ เธอจึงเริ่มศึกษาและเก็บตัวอย่างน้ำตาจากอารมณ์ความรู้สึกที่แตกต่างกันหลายๆรูปแบบ จากนั้นก็นำมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ความละเอียดสูงกำลังขยาย หนึ่งร้อย เท่า และนี่ก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Topography of Tears ที่จะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าน้ำตาและอารมณ์ต่างๆต่างกันอย่างไร และนี่คือภาพบางส่วนของโปรเจกต์นี้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าโปรเจกต์นี้จะใช้อุปกรณ์และกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่อถ่ายภาพ แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์นะครับ เพราะไม่มีการบันทึกเกี่ยวกับคุณสมบัติทางชีววิทยาของน้ำตาแต่อย่างใด นี่มันผลงานศิลปะชัดๆ ลำดับที่ห้า กาแฟขี้ชะมด หากคุณเป็นคอกาแฟคุณก็ต้องเคยได้ยินชื่อเสียงของกาแฟขี้ชะมดกันมาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นที่หอมละมุน รสชาติที่นุ่มเกินบรรยาย แต่ก็ต้องแลกมากับราคาที่แพงเอาเรื่อง เพราะกาแฟขี้ชะมดแก้วหนึ่งเนี่ยก็จะตกประมาณ หนึ่งพัน บาทบวกลบเลย ส่วนกรรมวิธีการผลิตกาแฟขี้ชะมดก็จะมีความพิเศษกว่ากาแฟทั่วๆไปเช่นกัน โดยจะเริ่มต้นจากการที่ตัวชะมดกินผลกาแฟเข้าไป จากนั้นมันก็จะถ่ายเป็นเมล็ดกาแฟออกมา ซึ่งก็จะมีลักษณะที่แปลก เพราะเมล็ดกาแฟจะติดกันเป็นพวงแบบนี้เลย ต่อมาก็ถึงคิวของผู้ผลิตที่จะต้องตามเก็บขี้ชะมดในป่า จากนั้นก็นำเมล็ดกาแฟไปล้างให้สะอาด ตากแดดให้แห้ง ก่อนจะนำไปคั่วด้วยไฟอ่อน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ส่วนเหตุผลที่กาแฟขี้ชะมดพิเศษกว่ากาแฟชนิดอื่นๆ ทางผู้ผลิตก็บอกว่าชะมดกินผลกาแฟเป็นอาหาร ซึ่งมันมักจะเลือกกินแต่ผลกาแฟที่ดีที่สุด จึงเหมือนเป็นการคัดเกรดกาแฟตามธรรมชาติ อีกทั้งระบบการย่อยอาหารของพวกมันก็มีความพิเศษที่จะช่วยลดปริมาณคาเฟอีนในเมล็ดกาแฟ ซึ่งทั้งหมดก็จะทำให้กาแฟขี้ชะมดมีรสชาติอ่อนนุ่มและกลมกล่อมในแบบที่กาแฟชนิดอื่นให้ไม่ได้ แต่ในความเป็นจริงมันจะแตกต่างจากกาแฟทั่วๆไปขนาดไหน ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงของชาวเน็ตผู้รักกาแฟมาจนถึงทุกวันนี้ ลำดับที่สี่ ลวดลายปริศนา สัญลักษณ์ลึกลับขนาดยักษ์ที่ตั้งเด่นเป็นสง่ากลางทะเลทราย มันสามารถมองเห็นจากระยะไกลได้ถึง ยี่สิบ กิโลเมตร นี่คือเชิงเทียนปารากัส ลวดลายปริศนาอายุกว่า สองพันสองร้อย ปี โดยตั้งอยู่ที่บริเวณเนินทรายใกล้กับอ่าวพิสโก ในคาบสมุทรปารากัส ประเทศเปรู สัญลักษณ์ปริศนาที่เห็นเนี่ยก็มีความยาวถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร หรือถ้าจะเทียบง่ายๆ ก็จะยาวเกือบๆสองสนามฟุตบอลเลยทีเดียว ส่วนลวดลายก็จะเกิดจากการแกะสลักจนเป็นร่องลึกถึง หกสิบเอ็ด เซนติเมตร ซึ่งพื้นที่ในบริเวณนี้ก็เป็นหินทรายทั้งหมด สำหรับเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับเชิงเทียนปารากัสก็มีเพียบเลย แอดขอคัดเรื่องราวบางส่วนมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องราวที่หนึ่ง บางคนก็เชื่อว่าเชิงเทียนปารากัส คือสัญลักษณ์ตรีศูลของวิลาโกชา เทพผู้สร้างชาวอินคา และหวังว่าเทพองค์นี้จะช่วยชาวปารากัสให้ปลอดภัยจากภัยพิบัติทางทะเล เรื่องราวที่สอง เชิงเทียนปารากัส คือตัวแทนของพระบิดา พระบุตร และพระจิต เพื่อชี้นำให้ชาวปารากัสหันมานับถือศาสนาคริสต์ เรื่องราวที่สาม ก็เชื่อกันว่าเชิงเทียนปารากัสเป็นเพียงสัญลักษณ์ที่จะช่วยนำทางให้นักเดินเรือสมัยนั้นสามารถนำเรือเข้าฝั่งได้อย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตาม ถึงแม้เชิงเทียนปารากัสจะถูกค้นพบมานานแล้ว แต่เหล่านักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าใครคือคนสร้าง ลำดับที่สาม โฉมงามกับหมียักษ์ ภาพที่คุณกำลังดูอยู่นี้ไม่ใช่ตุ๊กตาหมีหรือภาพตัดต่อ แต่มันคือหมีของจริงที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้พบเห็นแบบสุดๆ นี่คือเวโรนิก้า ดิสกา หญิงสาวชาวรัสเซียกับน้องหมีตัวโตสีน้ำตาลที่ชื่อว่าอาชี มันเป็นหมีตัวผู้นะครับ เรื่องราวของทั้งคู่ก็เริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบ เมื่อสวนสัตว์ที่อาชีอาศัยอยู่ต้องปิดตัวลงเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในตอนนั้นสัตว์ทุกตัวก็ได้กลายเป็นผู้ประสบภัย ในช่วงเวลานี้เองเวโรนิก้าจึงได้ขอรับเจ้าอาชีไปเลี้ยงที่บ้าน จากนั้นเป็นต้นมาทั้งคู่ก็แทบไม่แยกจากกันอีกเลย ส่วนสาเหตุที่ทางสวนสัตว์ไม่ได้ปล่อยอาชีกลับเข้าป่าก็เพราะว่าอาชีถูกเลี้ยงโดยมนุษย์มาตั้งแต่เด็ก มันไม่สามารถเอาชีวิตรอดในธรรมชาติได้แน่ๆ ดังนั้นการปล่อยอาชีกลับสู่ธรรมชาติจึงไม่น่าจะใช่ไอเดียที่ดีนัก กลับมาต่ออาชีเป็นหมีที่ฉลาด สามารถเรียนรู้คำสั่งต่างๆได้ดี แถมยังใจดีสุดๆอีกต่างหาก นั่นทำให้ทั้งคู่ได้ใช้เวลาและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันมากมาย เวโรนิก้าก็ยังเล่าเรื่องน่ารักน่ารักของอาชีให้ฟังด้วยนะครับ เธอบอกว่าเห็นอาชีเป็นหมีตัวโตแบบนี้ แต่ความเป็นจริงอ่ะมันขี้กลัวมาก โดยอาชีจะวิ่งมาหลบข้างหลังเธอเป็นประจำเลย ส่วนเรื่องราวที่โด่งดังมากๆของทั้งคู่ก็เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อมีคลิปสาวน้อยคนหนึ่งนั่งตกปลาอยู่บนเรือกับหมียักษ์สีน้ำตาล ซึ่งในตอนแรกชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็คิดว่าเป็นคนใส่ชุดหมีแน่ๆ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ เพราะนี่คืออาชีหมีตัวจริงยังไงล่ะ ลำดับที่สอง ทำมัมมี่ด้วยตนเอง แอดเชื่อว่าทุกคนก็คงเคยได้ยินคำว่ามัมมี่กันมาบ้าง ซึ่งมัมมี่ที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคย ก็คงหนีไม่พ้นมัมมี่จากอียิปต์ แต่รู้หรือไม่ว่าที่ญี่ปุ่นก็มีมัมมี่เช่นกัน และไม่ใช่มัมมี่ในแบบที่เราเข้าใจซะด้วยสิ นี่คือโซกุชินบุสึ ซึ่งก็คือชื่อเรียกของกระบวนการทำมัมมี่ด้วยตนเองของพระญี่ปุ่นนิกายชินงอนในช่วงศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึงศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งการทำมัมมี่ด้วยตนเองก็จะไม่ถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายด้วยนะครับ แต่เป็นรูปแบบหนึ่งของการบรรลุธรรม โดยเชื่อกันว่าวิธีการนี้จะทำให้ร่างกายเป็นอมตะและดำรงอยู่ตลอดไป เพื่อรอคอยวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมายังโลกอีกครั้ง และหากพระรูปใดต้องการที่จะเป็นมัมมี่พระ พระรูปนั้นก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการบำเพ็ญเพียร ซึ่งทั้งหมดก็อาจจะกินเวลาประมาณ สามพัน วัน โดยแบ่งเป็น สาม ช่วง ช่วงละ หนึ่งพัน วัน เริ่มต้น หนึ่งพัน วันแรก ก็จะเป็นการจำกัดอาหาร โดยจะฉันได้แค่น้ำและพืชประเภทถั่ว และต้องออกเดินทางไปบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่าและในถ้ำ พอผ่าน หนึ่งพัน วันแรกก็จะกลับมาจำวัด และเปลี่ยนมาฉันเปลือกไม้และรากของต้นสนแทน ส่วนในช่วงสุดท้ายก็จะเปลี่ยนมาฉันชาชนิดพิเศษ ซึ่งเชื่อกันว่ามีส่วนผสมของน้ำยางจากต้นอุรุชิที่ใช้เคลือบจานชามในสมัยนั้น จากนั้นลูกศิษย์ก็จะพาไปนั่งสมาธิในสุสานใต้ดินแบบปิดสนิท โดยมีเพียงท่อไม้ไผ่สำหรับหายใจเท่านั้น พระจะสั่นกระดิ่งวันละครั้ง เพื่อให้ลูกศิษย์รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ และเมื่อใดก็ตามที่ไม่มีเสียงกระดิ่ง ลูกศิษย์ก็จะปล่อยสุสานไว้อย่างนั้นอีก หนึ่งพัน วัน จากนั้นจึงขุดศพขึ้นมา ถ้าขุดขึ้นมาแล้วร่างกายแห้งไม่เน่าเปื่อย ก็จะถือว่าเป็นพระมัมมี่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บรรลุธรรมขั้นสูงสุด ลำดับที่หนึ่ง เด็กหญิงกลายเป็นเด็กชาย เรื่องราวสุดแปลกและโคตรเหลือเชื่อที่แอดจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ ก็เกิดขึ้นในชุมชนเล็กๆ ในสาธารณรัฐโดมินิกัน เมื่อเด็กผู้หญิงบางคนสามารถเปลี่ยนเป็นผู้ชายได้เอง ในตอนอายุประมาณ สิบสอง ปี โดยอวัยวะเพศชายก็จะค่อยๆงอกขึ้นมาแทนที่อวัยวะเพศหญิง สำหรับผู้ที่มีภาวะนี้ก็จะเรียกว่าเกเวโดซิส และในปี สองพันสิบห้า เรื่องราวประหลาดที่ว่าเนี่ยก็โด่งดังเป็นพลุแตก เมื่อสำนักข่าวชื่อดังอย่าง บี บี ซี ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจของชุมชนแห่งนี้ โดยทาง บี บี ซี ก็ได้พูดคุยกับชายวัยรุ่นที่ชื่อว่าจอห์นนี่ที่มีภาวะเกเวโดซิส โดยจอห์นนี่ก็เล่าว่าในตอนเป็นเด็กเขามีชื่อว่าเฟลิซิต้าและถูกเลี้ยงมาแบบเด็กผู้หญิง และเมื่อเวลาผ่านไปอวัยวะเพศของจอห์นนี่ก็ค่อยๆเปลี่ยนไป จากอวัยวะเพศหญิงก็กลายเป็นอวัยวะเพศชายอย่างสมบูรณ์ในตอนเป็นวัยรุ่น คำถามก็คือมันเกิดขึ้นได้ยังไง หนึ่งในนักวิจัยกลุ่มแรกๆที่ศึกษาอาการผิดปกตินี้ก็คือ ดอกเตอร์จูเลีย อิมเปราโต แมคคิเล่ จากมหาวิทยาลัยการแพทย์คอร์เนลของสหรัฐ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบ เธอได้เดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกลของสาธารณรัฐโดมินิกัน หลังจากได้รับรายงานแปลกๆ เกี่ยวกับเด็กหญิงที่กลายเป็นเด็กผู้ชายเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น หลังจากการค้นคว้าและวิจัย เธอก็ได้คำตอบว่าที่จริงแล้วผู้ที่มีภาวะเกเวโดซิสก็คือผู้ชายแต่กำเนิด เพียงแต่ว่าพวกเขาขาดเอนไซม์บางชนิดทำให้ร่างกายไม่สามารถพัฒนาอวัยวะเพศชายขึ้นมาได้ในขณะอยู่ในครรภ์ทำให้ตอนเกิดเด็กผู้ชายเหล่านั้นก็จะไม่มีอวัยวะเพศชายทำให้ผู้คนเข้าใจว่าเป็นเด็กผู้หญิง แต่เมื่อเข้าสู่วัยแรกรุ่น ฮอร์โมนเพศชายก็เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และเมื่อร่างกายตอบสนอง กล้ามเนื้อก็จะเพิ่มขึ้น และอวัยวะเพศชายก็จะงอกออกมา ทำให้เด็กผู้หญิงกลายเป็นเด็กผู้ชายในที่สุด